ประตูบ้านมดดำโดยสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้เรียกได้ว่าหลังจากเลิกลากับหนุ่มสเตฟานก็ไม่ได้ทาให้หนางเอกนะ้าหวานนี้วาหวานเพราะความรักครั้งใหม่ใช้แร่จนแครยต้องอิจฉารักครั้งนี้ไม่ทําให้ผิดหว,วังแต่จังหวัดแค่ไหนไปฟังจากเจ้าตัวเลยคะ่ะท่านผู้ชมครับวันที่แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมบ้านของเราไปเรียกได้ว่า เป็นเมียฝรั่งทแท้เลยนะฮะตอนนี้อยู่ดีๆทำไมหัวใจขอค้ไปได้สามีฝรั่งยังงงอยู่คอตา้าฝนกุรนัตสวัสดีฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ,โอ,โอ,โอ้โหทำไมสวยวันสวยคืนขนาดนี้เดี๋ยวยนี่ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เป็นเมียฝรั่งฮะกำลังบ้ายังไม่รู้นาคตจริงเหรอจะแต่งไหม ไม่รู้ไม่บอกมันลดไปขบวนสุดท้ายแล้ว <l evaluations> ล่ะฝนก็ถ้ามันหมดขบวนนี้ก็วิ่งชนกำแพงแล้วอะสรุป <relationships> แฟนปัจจุบันเป็น,นคน,นประเทศเป็นคนประเทศอเมริกันดวงชะตานี่รู้สึกไหมตัวเองถูกกับอะไรทีห่หม่เป็นลูกครึ่งก็ต้องเป็นฝรั่งจะต้องเป็นอะไรที่อยู่เมืองน,นอกเคยรู้ตัวเองอยู่แล้วดวงก็ก็มีก็มีหมอดูบอกก็ทักแต่เราก็เป็นมันจะมีได้ยังไงนะภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแฟนที่เป็นดาราก็เป็นลูกครึ่งก็เป็นลูกครึ่ง คนก่อนที่เป็นดาราก็เรียนอยู่มึงนอกตั้งแต่เด็กอ,อ๋อเหรอ,อ,อสว่วนนะใหญ่ชีวิตตัวเองจะไปผูกพันกับอะไรที่มันอยู่ต่างประเทศใช่แปลกนอะกคนเราแปลกค่ะแล้วของมดุดำอาะคะมดุดำหาไม่ได้หา,หาอากเดียวคือหาเงินแล้วก็ไว้จริง สงส่วนะเออแต่ดีแต่ดีไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บมันไม่เจ็บมันไม่ทุกข์มันไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ใจไม่ต้องไปคาดหวังรู้อย่างเดียวว่าฉันจะต้องหาเงินหาเงินปุ๊บแล้วฉันก็จะอยากจะมีความสุขฉันก็ซื้อซื้อมาแล้วก็จบไปโถชีวิตกระเทยเธออีกไม่นานก็จะเป็นกระเทยเท่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าทำใจน้ำน้ำฝนจริงจริงตอนนี้คุณน้ำฝนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านมรสุมมาเยอะเลยกรเธอเคยนับนับบวกรบคุณหากไปไหมว่า ตัวเองอยู่ในวงการมาเทอมมากี่สิบปีแล้วยี่สิบยี่สิบเกือบยี่สิบปีใช่รุ่นของคุณที่ส่วนใหญ่ตายไปแล้วก็เยอะนะฮะนี่คุณธัญญาก็ยังอยู่นะคะรุ่ผมว่านิดป๊อป๊อปแต่จริงๆธัญญาเข้าวงการมาก่อนนะจริงเหรอฮะใช่แต่ว่าอายุเท่ากัน ใช่รุ่นฝนนี้จะมีธัญญาคุณแอนคุณแอนต้องผสมเลยใช่คุณนัทมีเรียคุณนัทมีเรียพี่เต๋าสมชายพี่มอสอะไรเนยน่นงูกี่น่นพี่นั่นพี่นั่นกพี่นะเลยว่ายี่สิบแต่ต้องยอมรับคุณฝนเนี่ยผ่านมรสุมมาเยอะก็จริงค่ะเคยเจอมรสุมหนักในชีวิตใช่ก็เคยเจอมาเลยใช่อะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นถามจริงว่ามีวิธีรับมือกับมรสุมหนักในชีวิตยังไงพูดถึงข่าวอะหรอใช่ก็เขาวัดใช่ไหมเชื่อ เพราะม,มีคนบอกว่าฝนเนี่ยเวลาเข้าวัดที่คือจะสุดโต่งเลยคือนุ่งขาวผมขาวนุ่งขาวผมขาวนั่งสมาธิทำบุญอะไรแบบนี้ไปเลยอะ่ะหรอือคุณเชื่ออย่างนั้นตั้งแต่เด็กคือมันต้องพยายามหนีสิ่งที่ ที่มันทําให้เราไม่มีความสุขแล้วผลก็เลยมีความสึกว่าเอ้ยงั้นสิ่งเดียวที่มันจะทําได้ผู้หญิงมันโกนหัวไม,ไ,ไม่ได้แต่ผู้หญิงหลายคนก็โกนนะแต่ในเมื่อเราก็ต้องถือสินแปดเหมือนกันแล้วงานการก็ต้องมีชีวิตต่อไปก็เลยอะงั้นลองดูซิว่าธรรมะจะสอนอะไรเราได้บ้างบางคนอาจจะไม่เคยเห็นฝนพูนนัดเพาว่าแต่ไม่น้อเคยไปแอบเห็นพุ่งจริงเคยไปครั้งหนึ่งแล้วบอก บอกคุณผลเนี่ยเวลาเข้าวัดทีจะสุดตรงเลยสุดตรงคือจะไม่คุยจะไม่คุยแค่ไปเวียนเทียนวันธรรมดาเข้าพรรษาอาสาละหาก็ไม่คุยกับคนรอบข้างแล้วก็จะหงุดหงิดเวลาที่คนแบบคุยกันเวลาที่เดินรอบโบสถ์เขาบอกว่าให้เราทําจิตใจให้ว่างแล้วเดินรอบโบสถ์ไม่ใช่ถือเทียนไปแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะไปกินอะไรดีอ่ะเฮ้ยมันจะมังไงอะไรอย่างเงี้ยจะแบบก็เป็นแอคทิวิตี้เฉยๆใช่เหมือนกับแบบมาเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกผิดอ่ะถ้าสมมติจะทำว่าศาสนา กับชีวิตการดําเนินชีวิตมนุษย์จริงๆเนี่ยสำหรับคุณนะฮะ <c oughs> จำเป็นไหมเวลาที่เราอ,อกหักล้วพุทธมื่อเหลืออะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหายอยา่างนั้นถึงจะต้องเข้าวัดเอาเป็นว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรมะดีก,กว่าเออคํา,า,านีา้ถูกต้องใช่คือถ้าเวลาที่เรามีความสุขเราก็จะไม่มองว่าเราจะไปรักษาความสุขไว้ทําไมแต่ถ้าสมมุติเวลาที่เราทุกข์เราจะต้องมองหาว่าอะไรที่มันจะมารักษาอาการทุกข์ของเราได้เราก็จะมองเห็นธรรมะเวลาที่เรามีทุกข์หนักๆวัดช่วยอะไร ช่วยให้เราเข้าใจหรือมันเป็นแค่เข้าไปถึงปุ๊บไปทําบุญ้วให้เราสบายใจไปวันๆหรือเปล่าไม่ใช่ช่วยให้เราเข้าใจถ้าทําแบบนั้นมันก็เหมือนกับไปสะดอกคอเพื่อที่จะให้ตัวเองโชคดีแต่ถ้าสําหรับฝนฝนมองธรรมะเหมือนเป็นสิ่งที่ทําให้ฝนเข้าใจทําให้ฝนปรงกับชีวิตทําให้ฝนเข้าใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่และมันจะไม่คงอยู่ตลอดไปฝนเชื่อไหมอย่างตัวเองฉันเข้าวัดเ่ยฉันก็ตงโูแต่ขอให้ลูกมีงานการที่มั่นคงขอให้รวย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 ขอให้มีเงินขอที่จะซื้อบ้านซื้อรถแพงๆได้ สำหรับคุณเข้าวัดจะเป็นอีกแบบนเงเวลาคุณเข้าวัดคุณจะบอกขอให้สงบขอให้สงบแล้วก็ขอให้พบนิพพานขอให้ฝนมีพลังในการใช้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไปถ้ามันแปลเป็นความหมายที่มนุษย์เข้าใจกันง่ายๆคืออะไรมันก็คือไม่ว่าเราจะทําอะไรก็ตามมันต้องขอพลังก่อนอ่ะถ้าเราไม่มีพลังในการทํางานเราไม่มีพลังในการใช้ชีวิตอยู่เคยได้ยินเขาบอกว่า things p o s i t i v มอ่ให้คิดบวกเข้าไว้อให้คิดบวกเข้าไว้ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีพลังที่มันจะคิดบวกมันจะคิดยังไงให้บวกมันไม่มีทางเลยอ่ะมันก็ต้องหาพลังให้เรามีความสุขให้เรามีความสุขและฝนก็ได้ยินคนเขาพูดมาบอกว่าเวลาที่เราขอให้รวยขอนูน่นขอบ้านขอรถขอนูน่นขอเนี้ย มันเหมือนกับเราไปยืมบุญในชาติต่างๆของเรามา,<อ>าโดยที่มันไม่ใช่ในชาตินี้แล้วมันก็จะไปติดค้างแล้วมันก็จะต้องไปเหมือนกับไปโทษแทนกันในวันข้างหน้าฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าน้าวันนี้ฝนมีความสุขเพราะฝนเคยทุกข์สุดๆมาแล้วถ้าน้าวันนี้ฝนมีความสุขความสุขเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้สุขภาพเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้ถึงเรา เสียเงินไปแล้วเราซื้อความสุขมาเคยไมหมคะแบบฉันใหญ่ได้กระเป๋าใบนี้มากมันมีความสุขมากในวันที่เราซื้อแต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ใหญ่ได้ใบใหม่มแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้บรรลุนะเข้าใจทุก<ต>วันนี้<ม>ก็ยังมีร้องไห้มีแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็พยายามที่จะแบบเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเขาคือความเครียดมันก็จะหายลงไปชิมมนุษย์เราใช่มันก็จะเครียดน้อยลงมันจะเครียดน้อยลงคือเครียดต้องเครียดออยยยู่่แลล้วมมนนนนุษ์คัเรีดไห แต่ว่าฝนจะสู้กับมันคุณเคยมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับทุกวันนี้ก็นอนไม่หลับนะบางคืนนี่คือ <นะ S 2> ปัญหาของคนอาจจะเป็นยุคยุคลกเมืองทุกวยนใช่ถ้าสมมติว่าก่อนนอนคิดก่อนนะนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นคุณจะเอาธรรมะต,ตรงนี้มาบำบัดใช่ก็รรคุณรรมมเชื่อว่าธรรมะธรรมะนี่คือยาอันประเสริฐ ใช่คืออย่างสมมุติว่าวิธีสิ่งหนึ่งคือเราจะต้องตัดฝึกตัดความฟุ้งซ่านก่อนเมืม่อาเคยดูหนังแล้วไปนอนแล้วเราก็ฝันถึงเรื่องนั้นไหมหรือเรากุ้มใจว่าพรุ่งนี้เราจะทาํางานยังไงพอเราไปนอนเราจะนอน,นไม่ห<ม>ลับอันนี้ถือว่าเป็นบุญมากเลยไม่มีเหรอเป็นคนที่หัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยเฮ้ยโชคดีมากอ่ะพวกนี้เขาเรียกว่ามีบุญนะเป็นคนที่หัวถึงหมอนแปลกแล้วไม่คิดไม่คิดอะไรนานคิดจะคิดอยู่เนี่ยจะคิดอยู่ตรงจบที่โต๊ะทํางานตรงเนี้ยแล้วก็เดินออกไปก็จบแล้วแล้วก็เดินออกไปคือหัวถึงหหมมอนบบสาารถลลัได้เย ดี่รู้เลยว่าขึ้นห้องนอนปุ๊บและรถพุ่งแซงอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดอันนี้คือความคิดตัวเองนะคือเคยขอเวลาตัวเองไปไหว้พระเนี่ยไปขอพระมาบอกว่าขอให้ตัวเองเนี่ยอย่าฟุ้งซ่านเฮ้ยไม่เคยขออ่ะจริงๆเพราะว่าตัวเองเราแปลกอยู่อย่างว่าตัวเองเป็นคนฟุ้งซ้างเรารู้เลยว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างอสิ่งหนึ่งถ้ามนุษย์เราว่างเมื่อไหร่ความฟุ้งซ้างความคิดชั่วความคิดเร็วความนินทาเพ้อเจ้อเลอะเทอะ มันจะเข้ามาในหัวความเสื่อมอย่างุ้นเรื่องชาวบ้านจะเข้ามาในหัวหัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันนี้อี่ย่เลยละเราขอเขาว่าขออย่าให้เราฟุ้งซ่านจริงๆแล้วได้มีโอกาสไปขอที่พุทธยาแล้วกลับมาก็เป็นได้จริงเชื่อมันเป็นคนที่หัวถึงหมอนปุ๊บอกเลยตัวของคุณเองเนี่ยแปลกอย่างนึงว่าเอ้ยบางคนเมื่อก่อนเคยเป็นยางเอกเบอร์ต้นต้นของของของช่องวันหนึ่งตัวเองจะต้องเปลี่ยนสถานะมาเป็นอย่างนี้ครับจริงวิธีที่ทำใจกับมันอ่ะตอนนี้อาจจะเป็น ความรู้สาหรับฉันด้วยว่าวันหนึ่งฉันอาจจะไม่ได้อยู่หน้ากล้องอย่างนี้แล้ว<ก>ฉันจะขนเข้าใจยังไงคุณมีวิธีรับมือกับมันยังไงก็อาย่อะค่ะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราก็ไม่ได้สวยสดพลิ้งแล้วก็เฟชเหมือนเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับมันแล้วก็สิ่งหนึ่งคือฝนต้องถามตัวก่อนเองว่าฝนมาเล่นละครตรงนี้เนี่ยฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงหรือฝนอยากที่จะดัง ถ้าในเมื่อฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงไม่ว่าฝนจะได้เล่นบทอะไรก็ตามมันก็คือการแสดงถ้ามันเป็นบทที่ดีแต่ถ้าฝนอยากที่จะดังต่อไปฝนก็จะไม่มีความสุขกับจุดที่ตัวเองเป็นอยู่อยูด่ดีเริ่มผัเดเลยมาเป็นผู้จัดเพราะอะไรอยากฟินคือก็คือมันก็พอเราทํางานานานๆเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะรู้ว่าเอ๊ะอทำไมตรงนี้มันทไไําไม่ไอ้นี่มันเสื้อผ้ามันเป็นอย่างนี้ทําไมมันโลเคชั่นทําไมมันก็เลยอยากที่จะรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้จัดเราสามารถที่จะทําได้ไหม แล้วก็เข้าใจแล้วว่าบางอย่างอ่ะีปัจัดเยอะดาราเนี่ยแล้วมาเป็นผู้จัดเนี่ยมันเหมือนเราต้องมาใช้กรรมเอาเป็นว่าถ้าเราไม่เห็นทุกเราก็จะไม่เห็นธรรมะดีกว่าเราก็ต้องเข้าใจกัอนว่าเราก็ไม่ได้สวยสดกลิ้งแล้วก็เฟรชเหมือนเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับมัน ฝนต้องถามตัวก่อนเองว่าฝนมาเล่นละครตรงนี้เนี่ยฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงหรือฝนอยากที่จะดำวังนการของเรา,ม,รามันก็มีจริงๆมันก็มีจริงๆบางทีเราไปนั่งเทียบกับเด็กที่เขาเป็นนางเอกอะถามว่าแบบถ้าเราจะมาได้าอีฉาวฉันสวยกว่าเขาตั้งเยอะทําไมกันเฮ้ยดูผิวหน้าเ <c oughs> ขาดีตึงขนาดนั้นอะคําว่ากรรมที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นนางเอกเราเล่นไปเราจะโคตรเยอะวันนึงเชื่อไหมว่าไม่เยอะจริงเหรอ เราเ<ล>วันนี้คือต้องมาใช้กรรมจริงจริง,รงไหมไม่ได้ใช้เลยจริงเหรอก่อนเปิดปกล้องเนี่ยฝนขอฝนพูดเลยนะกับทีมงานบอกว่าแล้วก็พูดก,กับตัวเองด้วยบางทีขับรถก็ขอให้แบบผลบุญที่เราทํางานมาเราไม่เคยสายเราไม่เคยเลทเราไม่เคยเกเรเราไม่เคยวินเวียงขอให้มันส่งผลกับเราในงานนี้มันผิดกับหนุ่มกัญชัยนะฮะมันผิดกับหนุ่มกัญชัยจริงๆหนุ่มกัญชัยมันเป็นเออพูดจดผูกเวรกรรมมันมาตามทุกอย่างเลยเอาจริงๆอ้ฮะทำงานเบื้องหน้า กับเบื้องหลังแต่งกันมันต่างกันมากไหมก็งานจบเราไม่จบอย่างสมมติเนี่ยฝนนั่งสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บฝนก็ขับรถกลับบ้านตูดเปิดไปเลยจื๊บไม่เรียบร้อยเรียบร้อยละแต่มืดำยังต้องมานั่งแบบเฮ้ยที่ถ่ายเป็นยังไงตัดต่อเป็นยังไงไหนเป็นยังไงไหนเอามาดูซีภาระเราจะเยอะขึ้นภาระเราจะเยอะขึ้นตั้งแต่ดีวแล้วอะตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้องคิดงานต้องประชุมถูกไหมฝนต้องมานั่งประชุมด้วยสรุปแล้ววันนี้ชีวิตของเรายังแฮปปี้ดีแฮปปี้ดีความรักกนแิป ทำไมถึงไม่มีงานแต่งงานสักทีด้วยอายุอานามเราก,ก็ไม่ได้น้อยแล้วคือจริงๆพ่อแม่นะแม่ป่วยอยู่อ๋อเหรอใช่แม่เป็นอะไรมากไหมเป็นอัมพาตค่ะเฉียบพ,พันธ์เส้นเลือดในสมองตีมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากริ่มเลือดในหัวใจไปอุดตันเส้นเลือดในสมองอันนี้คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งคิดใหม่อ่ะนี่ยิ่งคิดใหม่ตายแล้วหลังจากที่แบบเข้าไปอยู่ในสภาพนั้นนะเข้าโรงพยาบาลเลยเช็คสุขภาพ เสร็จปุ๊บออกกําลังกายแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างหันมาคอนเซิร์นเรื่องอาหารมากขึ้นวิคอเลสเตอรอลสูงทํายังไงดีไขมันเร็วเริ่มแบบอ๋อแสดงว่าตอนนี้ที่เห็นผลสวยขึ้นนี่ก็คือ,น,คอนี่คือการเปลี่ยนชีวิตบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณจากธรรมชาติบางสิ่งอย่างที่มาเตือนเราแล้วสิ่งหนึ่งที่เริ่มเข้าใจคือใครอยากทาอะไรทําเลย อยากไปกินไหนอยากไปกินอยากใช้ชีวิตอยากทำไรรีบทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราคิดว่าเราจะอายุถึง60ฝนก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งแม่จะเป็นอวมผาาแม่74แล้วแม่ทาแม่ทําบุญดีมากเป็นคนดีไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตทําไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้เราก็ไม่เราไม่สามารถตอบได้เพราะฉะนั้นอยากทําอะไรทําอยากใช้ชีวิตทําอยากมีความสุขตรงไหนมีความสุขทําเลยแฮปปี้จัดเวลาคุณเจอปัญหาแต่างอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าปัญหาหนัก สเต็ปมนุษย์ของคนเนี่ยมันจะมีสเต็ปเด็กๆกเราก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งอ่ะโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเราก็จะเจอปัญหาเรื่องความรักบ้างอะไรบ้างคราวนี้เมื่อสเต็ปของการทํางานปุ๊บมันไม่ใช่ปัญหาการทํางานเยอะมันจะเริ่มมีปัญหาที่เราจะต้องดูแลคนแล้วใช่คุณมีวิธีรับมือยังไงที่คุณยังขอยิ้มออกยิ้มได้เฮ้ยรับไม่ได้อ่ะตอนแรกรับไม่ได้งงร้องไห้ร้อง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 าทางไม่ถูกหาทางไม่ถูกหมอก็พะช็อกไงคือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแม่ คือไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันเลยคนก็จะใช้คําพูดกับผมว่าให้คิดซะว่ามันคืออุบัติเหตุโป้งเดียวแล้วมันก็เป็นอย่างเวลาคิดได้มันคิดแต่เวลาทำจริงมันทาไม่ได้หรอกหมอจะพูดว่าฝนคิดซะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาสัจธรรมสัจธรรมฝนก็มีสิทธิ์เป็นหมอพูดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดังนั้นเวลาคุณรับมือกับมันคุณทำยังไงก็พยายามที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มันที่มันที่แม่ยังอยู่อ่ะ ถึงแม่จะเป็นอัมาาพาตแต่แม่ก็ยังอยู่คือรับมือกับเขาใช่แล้วก็อีกอันนึงโอ้โหพูดแล้วมันกระแทกเียนน้องง่ายอีกอันนึงคือเพื่อนพูดบอกว่าฝนควรจะดีใจไว้นะถึงแม่จะเป็นในสภาพแบบนี้ที่แบบกําลังรักษาตัวอยู่อะแต่แกก็ถือว่าเป็นลูกอีกคนหนึ่งที่ได้ตอบแทนบุญคุณ,คณใช่ดได้แบบเปลี่ยนผ้าอ้อมทำหน้าที่ลูกใช่ได้สวนปัสสาวะได้อะไรอย่างเงี้ย ป้อนข้าวเรียนน้อยก็ยังดีโอ้มันซึ้งมันซึ้งก็รู้สึกอย่างนั้นแล้ชมบางทีเราเห็นดาราเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยที่จริงแล้วก็เป็นคนที่มันจะต้องมีอุปสรรคใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเราก็รู้สึกว่าที่ไม่เป็นงานแต่งเพราะคุณแม่ไม่สบายอยู่ด้วยใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆก็อยากที่จะให้อาการเขาดีขึ้นแล้วก็ควรจะเป็นงานที่แบบ เล็กๆมากๆที่เพราะว่าอาการแกไม่ปกติอะค่ะแต่ก็อยากจะให้แกอยู่ในงานเพราะฉะนั้นคนที่มาในงานก็จะต้องเป็นคนที่เขาก็น่าที่จะรับในสิ่งที่แม่ฝนเป็นได้ก็ต้องเป็นคนที่สนิทจริงๆคุณฝนฮะต้องถามอย่างนี้ตัวเองสิ่งหนึง่งฝนเป็นคนที่ดูไม่ใี่ฝนเดินเข้ามาในบ้านนีรู้สึกเฮ้ยสวยขึ้นสวย<ช>ขึ้นแบบมา,มากๆเลยล่ะออาจจะเป็นเพราะหนึ่งธรรมะธรรมะมีความสุขทุกวันนี้คุณไปเข้าวัดตลอดเข้าวัดตลอดนะแต่ว่า ซาไปเนี่ยตั้งแต่คุณแม่ป่วยแต่ว่าก็นี่จะสิ้นปีแล้วเพิ่งพูดกับเพื่อนว่าเดี๋ยวปีหน้าจะกลับไปบวชจะกลับไปบวชสี่ห้าวันใช่สิ่งที่คุณไปบวชคุณไปเข้าวัดก็ว่าอะไรที่คุณได้รับกลับมาบ้างความสงบแลวก็คือของแบบนี้มันต้องฝึกนะเมื่อําอย่างเช่นคนไปถามว่าไปบวชแล้วมันได้อะไรกลับมาคือณนะเวลาที่เราฟุงา้งซ่านแล้วเราสามารถตัดความฟุ้งซ่านเราไปสู่ความสงบไ,ได้ยังไงเหมือนกันอย่างที่ก่อนฝนนอนเงี้ยฝนก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลานอนไม่หลับ แต่พอท้ายที่สุดแล้วพอเรากลับเข้ามาที่แบบยุบหนอพองหนอเราก็สามารถที่จะหลับได้เพราะว่าเราสงบลงใช่ท่านผู้ชมาบางทีเราอาจจะรู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้มากขึ้นพอสมควรค่ะแต่โนเป็นคนที่เจอต้องยอมรับถ้าสมมติมเป็นฉันเองเจอปัญหาหนักๆอย่างเธอเมื่อปีก่อนฉันก็เจอไม่ต่างกับเธอ,อพ่อก็เกือบปอกพ่อผ่าตัดหมอบอกว่าตายแล้ว แม่ก็เข้าปุ๊บใช่วันนั้นรู้สึกปัญหาขยะเต็มหัวจริงแต่เราก็ต้องรู้อย่างเดียวว่ามันจะต้องผ่านไปให้ได้มันจะต้องผ่านไปมันต้องผ่านแล้วตอนี้มันจะผ่านยังไงซึ่ง่ว่าเคยมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะฮะมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวงแล้วบอกคุณม่ดามเชื่อไหมฮะตอนนั้นนี่สินท่วมตัวเลยปืนอยู่ข้างๆตรงหัวเตียงเนี่ยแค่หยิบปืนขึ้นมายิงก็จบละจบละไม่จบนะแต่ เขาบอกว่าเขาคิดอีบแบบหนึง่งทำยังไงก็ได้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วพวกนี้เรายัางมีลมหายใจอยูอ่แล้วสู้ต่อจบแค่นั้นเองขอให้คผุผ่านไปได้แต่ฝนสวยขึ้นขนาดนี้จริงๆเป็น<ฆ>ผู้จัดด้วยเป็นอะไรด,ด้วยสารพัดสารเพรเธอมีเคล็ดลับอะไรดี การเปิดประตูบ้านหมดดำโช่วงที่4โดยดรจิวจีไฟเอเซนมอบความสมดุลให้ผิวเรียบเนียนขึนความกระชับยืดหยุ่นผิวขาวกระจ่างใสล้นเลือนริ้วรอยเสมือนผิวเกิดใหม่โทร02ศูนย์สอเก้าเก้าีต้องถามอย่างนี้ดีกว่าเวลาเจอปัญหาหนักๆบางทีคนเรามันอย่างคุณนอนไม่หลับด้วยอะไรไหมนอนไม่หลับโซ่ถามจริง แล้อยู่อย่าวงการมาจนจะปล่อยให้หน้าโซ่มันก็คงไม่ได้อะไม่ได้แล้วได้ข่าวว่าผิวของคุณจะเป็นคนแพ้ง่ายมากแพ้ง่ายมากแล้วก็เซนซิทีฟด้วยคือต้องยอมรับคุณละนัดเท่าที่ฉันรู้จักเคยทำหนังสือเสี่ยวสุขภาพดีด้วยยังทําอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าเล่าเซสัมภาษณ์ก็ยังทําอยู่เสียสัมภาษณ์อีกเรื่องไหมคะเดีอย่าไปพูดส่วนตัวอย่าไปอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เื่าไงมันจะลดความอ้วนเชื่อไหมว่าไม่เคยถามจริงเหรอเพราะว่าเดี๋ยวก่อนน่ะเป็นแฟนกันเก่าทำด้วยกัน เวลาเริกมเป็นได้ทำธุรกิจด้วยกันอยู่ทำธุรกิจด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเพื่อนไงมันต้องเป็นเพื่อนที่ได้เพราะว่า เรื่องอะไรในเมื่อเราเคยรักคนคนนึงแล้วเราจะทิ้งความรู้สึกดีๆอันนั้นไปคนรักจึงเลยทั้งๆที่เราไว้ใจเขาและเขาก็ไว้ใจฝนใช่เป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆเลยนะไม่รู้สึกอะไรไม่ได้แบบจะดับไปคนืนดีจัง่างใหม่ขึ้นมาเธอไม่รู้สึกอะไรเหรอไม่รู้สึกอะไรฝนเคยเจอแล้วเคยเจอทัพทิมกับฟานแล้วก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ว่าไม่ได้แบบฮัลโหลคุยกันทุกวันไม่ใช่แต่ว่าเวลาไปทํางานเราสามารถทํางานร่วมกันได้แปลกเพาบอกกุล ทุกคนได้หมดเป็นเพื่อนได้อ่ะเพราะผลเสียได้ความรู้สึกดีๆโอ้โลบแล้วเราก็จะไม่ต้องมานั่งเสียดายเวลาที่มันผ่านไปด้วยคุณเวลาเลิกกับคนอื่นเลิกกับแฟนกลับปุ๊บคุณจะไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายเวลาไม่เคยเลยมันก็ได้รักคนคนนึงนะมันก็ถือว่ามีความสุขอะหรออือลบที่น่าจะเปลี่ยนความคิดแน่นอนแต่รู้ว่าเคยถามเพื่อนสนิทคุณจะเป็นกีตาร์คุณทันเย้าคุณละนัดกว่าจะเลือกอะไรเข้ามาใช้กับสุขภาพเนื่องจากความรู้ท่วมหัวเนี่ยก็จะเป็นคนคิดเยอะมาก เป็นคนเขาบอกว่าเว่าจะเป็นการยัดหาการการกินอาหารการอุ่นคุณเวลาคุณต,ตรวจตรวจเล่มตรวจเม่มเมบอกหมดเลยแคลอรี่เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ทําอะไรยังไงอะไรเงรี้ยเป็นคนละเอียดสุขภาพดีจริงๆสุภาพดีมาก,<ๆ>ามากคือพูดคือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติมีใครมาขายอะไรเพื่อนในกลุ่มจะบอกว่าถ้าแกซื้อแล้วฉันถึงจะซื้ออ๋อนเหรอเขาบอกแม้กระทั่งกับผิวนางเนี่ยนางเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก เอาครีมมีการมาทุ่งมาเทสกันด้วยว่างเอเอาเอาง่ายๆนะคะอไอ้ที่คนเขาไปฉีดกันฟิลเลอร์โบ็อกนู่นนี่นั่นก็อยากทํานะแต่ทํายังไงรู้ไหมคุณหมอคะขอเทสก่อนหมอก็แบบเชื่อเถอะว่ามันไม่แพ้ ถ้าไม่ฉีดหนูก็ไม่กล้าฉีดบนหน้าก็ต้องขอเขาฉีดก่อนทุกอย่างก็ต้องฉีดก่อนแล้วก็ต้องแบบนั่งรอดูเขาบอกบางคนมันเซนซิทีฟช้าบางคนมันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปทําอะไรเลยชักวัวแต่นั่งทดรอดูแล้วก็รอฟังคำอะไรแบบดีนฉันเชื่อคุณนัทเพราะว่านางเป็นเวลาถ้าสมมติเราอ่านหรือเสพอะไรเยอะๆเนี่ยเราจะกลายเป็นกลัวไปหมดใช่ถูกต้องไหมฮะเราจะกลายเป็นกลัวไปหมดว่าเฮ้ยอันนี้จะดีหรือเปล่าะอันนี้มันจะมันจะต้องมีมอแดนสิมันจะต้องดีกว่าใช่มันจะต้องดีกว่า ทดลองแล้วหรอเล,ล่าเอาจริงๆอย่างหน้าฉันเนี่ยเลเซอร์นี่ขาดไม่ได้เป็นปัจจัยที่5เสพติดโบท็อกเป็นปัจจัยที่6คือถ้าสมมติไม่มีปุ๊บหน้าฉันจะกางเป็นตื่นเพื่อไก่ออกทีวีเพราะฉะนั้นฉันจะต้องใช้เ,ออเลเซอร์เนี่ยฉันจะต้องไปหาหมอเนี่ย สองอาทิตย์ครั้งแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเลเซอร์ประมาณ3าถึงสี่ชั่วโมงและเอาอย่างนี้แล้วหลังจากเลเซอร์เสร็จแล้วมีการรักษาอย่างไงกับหน้าก็ตรงนี้ไงฉันก็อยากบอกเอ้ยเอาจริงฉันอยากถามว่าควรจะทํายังไงกับหน้าคือการที่เราโดนดเลเซอร์เราจะโดนความร้อนหน้าเราก็จะเม<า>ึนคล่งอ,าางองบางขึ้นแล้วก็ต้องชู่แสงแดดไม่ได้จริงๆคนททาเลเซอร์ห้ามโดนแสงแดดอ๋อเหรอ ใช่เพราะฉะนั้นนี่เอาตัวนี้ไปเลยเนี่ยเอามาให้เลยอะไรยะดรจิว <Dr. Jill, S 2> มันคืออะไร5 essence มันคืออะไรมันดีมากคือถ้าสมมติในกรณีของคนที่โดนแสงแดดนะหรือว่าในกรณีของคนที่โดนเลเซอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะทําให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นเพราะว่ามันมีสารสกัดดีมากถึง5ชนิดอยู่ในนั้นะคืออะไรฮนะอ่ะก็ตัวแรกนะคะเป็นในส่วนของแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมาช่วยผิวก็จางใสตัวที่2ก็คืออาร์แกนนะคะ<ม>ก็ลดเลือนริ้วรอย เอาหมายถึงแอปเปิ้ลเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าทางสวิสเขาจะวิจัยเกี่ยวกับว่าต t มเซ e ล์จากแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลเขียวเอาไง่ายว่าสามารถอยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆโดยที่เรายังกินได้อยู่จริงจริงใช่ตัวนีเมันจะมีแอปเปิ้ลเขียวอยู่นี้ด้วยมีแอปเปิ้ลเขียวอยู่ในนี้แล้วก็มีอาร์แกนซึ่งมาจากมะกอกอันนี้ก็จะลดเลือนริ้วรอย อ๋อมะกอกมันช่วยได้กินก็ได้ใช่ตลาดเขาบอกมะกอกมันกินแล้วมันจะช่วยต้านได้เอ็นตีเอชิงได้ใช่มะเนตี้เอชชิงได้นะแล้วตัวต่อไปนะคะก็คือโรสโรสก็รู้อยู่กุหลาบช่วยความชุ่มชื้นเออใช่เขาบอกกุหลาบเนี่ยแหละสังเกตว่าใบกุหลาบเนี่ยมันจะเพองตอบชุ่มถ้าสมมติเราเอาคือถ้าเราบีบบีบมันจะมีน้ำๆออกมาด้วยนะแล้วก็ใหญ่ครับต่อไปนะคะก็เป็นเซนเทล่ามาจากใบบัวบก S <S <S อันนี้ช่วยในเรื่องของความเรียบเนียนอ๋นอเหรอตงรู้<ด>แล้วต่อไปก็คือเกรฟซึ่งทําให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนั่นก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเหมาะเลยสําหรับแสงแดดและก็ความร้อนถ้าสมมุติว่าหลังจากที่มดดำใช้แล้วแล้วมดดทาทานะหน้าก็จะแบบไม่บวมแดงเหอนานอ่ะก็เหมือนกับ จะช่วยปกป้องแล้วพอเวลาเราไปโดนแสงแดดก็คนตชงท่าน <ven Yap> like ี้อ่ะอย่างประชาชนอย่างคนทั hmm. ่วไปเขาไม่ได้ทำเลเซอร์มาสามารถช่วยได้ไหมฝนช่วยได้ดิก็ฝนเนี่ยโอ้โหนี่เอาดอตลอดเวลาไม่รู้จะเอาดอไปถึงไหนเดี๋ยวพาไปเซิร์ฟเดี๋ยวไปทะเลชอบไปทะเลเมาทีปกันอยู่เรื่อยเดี๋ยวปั่นจักรยานไหนจะถ่ายละครเจอแสงแดดนู่นนี่นั่นแล้วอายุก็เยอะแล้วลงรองพื้นหนาก็ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีรอยเออใช่ไหม ทีนี้ก็เป็นยังไงล่ะคะป้ามากระมาทํำยังไงเฮ้ยเราจะไปยังไงไปสปาก็ช่วยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เจอเจ้าแพทมาถามนางนีนางรู้เยอะดีนางมาถึงเฮ้น้องพี่ทำยังไงดีแล้วพี่ผลจะช่วยยังไงพี่ก็ไม่อยากไปเลเซอร์แล้วพี่จะทำยังไงเพราะเราไม่ชอบเลเซอร์แพาบอกพี่ผลเอาดออรจิลไปลองฝึกเลยแบบ เฮ้ยจริงเหรอช่วยได้จริงเหรอจริงอ่ะลองดูมันก็ลองไปไม่ต้องอะไรอ่ะแล้วครีมที่พี่ใช้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นใช้อันนี้คือเวลาใช้ใช้อย่างไรคือใช้ตัวแรกเลยใช้เป็นตัวแรกคือหลังจากเป็นเซรั่มแหละหลังจากที่เราทําความสะอาดหน้าแล้วเนี่ยนะเช้ากับก่อนนอนทาตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนแล้วค่อยทาตัวอื่นและแพทย์มันทาด้วยนะมันบอกว่า สามวันแรกนะถ้าเกิดพี่อยากจะรู้ว่าตัวนี้มันเห็นผลหรือเปล่าพี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวภายในสามวันจห oh, <hello. S 1> สามวันนะแล้วพี่ยังไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วพี่จะรู้วัดเลยว่าหน้าพี่นุ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นแล้วหลังจากนั้นพี่ค่อยใช้ประกอบกับครีมที่พี่มีอยู่แต่ถ้าพี่กลัวว่ามันจะไม่ชุ่มชื้นพอพี่ก็สามารถใช้กับครีมได้หน้านจะมันหรือเปล่าบางคนบอกโอ้โหตายถ้าใช้แบบป็นคนเราไม่กล้าใช้เซเรั่มเนื่องจากคิดว่าถ้าใช้เซรั่มแล้วหน้าจะมัน ไม่มันอ่าลองเลยแล้วกันนะแล้วหอมละมุนด้วยเพราะคือมันเหมือนน้ำนมเนาะมันก็เหมือนน้ำนมมันเป็นแบบมันคือการคิดค้นที่มันสามารถเข้าไปซ่อมแซมได้ถึงได้ถึงชั้นเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นมันใช้เขาบอกวิธีการทำงานมันใช้ไฮบสเตมเซลล์ใช่มันสกัดมาจากโกลแฟกตะโกลแฟกเตอร์โกลแฟกเตอร์ซึ่งมันเป็นเด็กๆถูกต้าแม่มันเป็นสารตัวหนึ่งในการที่จะใช้ในการเจริญเติบโต เมื่อเราแก่ลงแก่ลงมันก็จะน้อยลงน้อยลงก็คือๆๆๆที่เขาไปฉีดสเต็มเซลกันอันนี้ไม่ต้องฉีดใช้ทา,ทาแล้วเครื่องสําอางทั่วๆไปในท้องตลาดนะเอาง่ายๆว่ามีอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่อันนี้มีให้ถึง5ชนิดแล้วครอบคุมหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเอาตัวคุณเองวอ่างครั้งแร<ล>กคุณเป็นคนที่ช่างเลือกอะเลือกมเ,อกเยอะยและเป็นคนที่ชอบทดลองและทาพิสูจน์เพราะคุณต้องทำหนังสือคุณด้วย หนังสือตัวนี้ใช้ปุ๊บกคุณมีความคิดที่เปลี่ยนไปเลยก็ลองอย่างที่แพทย์บอกนะแพทย์บอกว่าพี่ฝนสามวันแรกพี่ผมไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยอ่ะฉันจะลองและเดี๋ยวไว้ฉันจะโทรไปด่าเออดิ้อไปฉันจะลองแล้วเดี๋ยวไว้ฉันจะโทรไปด่าเฮ้ยมันนุ่มขึ้นอ่ะเฮ้ยทำไมมันชุ่มชื้นอ่ะเสร็จปุ๊บก็อ่ะไม่เป็นไรพอเราไม่น่าหนึ่งเรามันหน้าไม่แพ้ละพอหลังจากสามวันเราเราสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นของผิวหน้าเราก็ใช้ร่วมกับ ครีมตัวอื่นที่เรามีเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้รอยดำๆต่างๆมันก็เริ่มจางลงยิ่งแก่ลงสังเกตไหมฝ้ามันจะมาเร็วมันจะมาเร็ว<ด>กลับเร็วโดนแดด่หึมันมาเลยจริงๆใช่แล้วก็ที่สําคัญคือช่างแต่งหน้าบอกว่าพอเราบอกเออเราสามารถลดครีมรองพื้นที่มันบางลงได้ไหมเขาก็ลดบางลงแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะนี่ทำเหมือนเด็กเหมือนเด็ก,อ,ดกอีกอย่างนึงเขาบอกว่าตัวนี้จริงๆเสร็จแล้ว ถ้าสมมติจะให้ดีเนี่ยมันจะต้องกระชับท,ทาให้หน้าเดี๋ยวช่วยกระชับขึ้นมันช่วยไหมมันช่วยสิเพราะว่ามันทําให้หน้าเราชุ่มชื้นทําให้หน้าเราเรียบเนียนแล้วที่สําคัญตัวนี้นะคนที่เสพติดนะคะออโบท็อกฟิลเลอร์อยอย่าพูดสิมันหันมาทางฉ<อ>ันเลยบอท็อกฟิลเลอร์มันมีอะไรกะร้อยไหมทุกสิ่งทุกอย่างใช้ตัวนี้เลยหลังจากไปทําทุกสิ่งทุกอย่างมาให้พาไม่ว่าหน้าที่หย่อนคล้อยลงนะคะก็สามารถที่จะยกกระชับขึ้นซึ่งตัวนี้ก็บอกที่คุณกล้าใช้เพราะว่าหมอ อเอานนหมอด้วยกันเนี่ยแหละมาทดลองคือเป็นผลิตภัณฑ์ของหมอ,อหมอเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นหมอและที่สําคัญนะหมอเป็นเจ้าของหมอเป็นผู้ทดลองใช้เองอและหมอก็แนะนําให้คนอื่นใช้และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจากผู้ใช้จริงอ๋อเหรอฮะคือทั้งหมดถ้าสมมติเราดูแล้วจริงๆตัวนี้ความพิเศษคือมันเอาจากทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติเหมือนแบบเอาเซลล์จากธรรมชาติมาบำบัดธรรมชาติคือหมอเขาคงคิดของเขามาแล้วแหละว่าเฮ้ย อะไรที่มันดีสําหรับอะไรและอะไรที่มันดีสําหรับอะไรแล้วเขาก็จะรู้สารสกัดได้ดีกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะมานั่งเปลี่ยนให้คนอื่นต้องเปลี่ยนครีมทั้งเซตเพื่อที่จะสวยแต่คุณแค่แอดตัวนี้เพิ่มเข้าไปแล้วคุณก็สวยได้ถูกมันก็คืออาหารเหมือนเรากินข้าวทุกวันเหมือนเหมือนเป็นสิ่งที่เราขาดแล้วเราเติมมันเข้าไปบางคนจะต้องไปนั่งฉีดสเต็มเซลล์เพื่อที่จะให้ไอสารไอโกรสแฟกเตอร์เนี่ยมันผลิตขึ้นมาแต่ว่าไอตัวนี้คุณไม่ต้องฉีดคุณแค่ทา กลเซกเตอร์ในบนใบหน้าของคุณก็เพิ่มขึ้นมาเองตรงนี่อัิง,งคือฝนใช้เองตลอดใช้เองตลอดมันก็ดีท่าเขาบอกถึงขน,นาดคุณลืมเคาน์เตอร์แบรนด์ไปเลยแหละก็เอาเป็นว่าฝนใช้คู่กับเคาน์เตอร์แบรนด์ดีกว่าเพราะฝนบอกแล้วว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนครีมที่มันมีแต่เราไปทําให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นแล้วที่สําคัญนะคะหลังจากที่มันรักษาจุดลอยดังดําต่างๆของผิวหน้าเราได้แล้วเนี่ยพอเวลาที่ฝนยังไปโดนแดดอยู่เพราะฝนก็ยังเป็นแฟนคนเดิม<อ>ใช่ไหมคะกิจกรรมเอาดอกก็ยังมีอยู่ก็ เฮ้ยพวกนั้นมันไม่กลับมาแล้วว่าหน้าก็ไม่ด่างดําผิวหน้าก็เรียบเสมออะไรอย่างเงี้ยก, okay, ก็โอเคก็แฮปปี้อะไรที่คุณแมจะเอ้ยตัวนี้แหละมันดีจริงก็คือสิ่งหนึ่งเลยอย่างที่ฝนบอกว่าฝนคนที่เชื่ออะไรยากเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีคนมาบอกว่าครีมตัวนี้ผลิตมาจากโรงงานนี้ฝนไม่เชื่อ,อแต่ถ้าสมมติมีคนบอกว่าเอ้ยครีมมันเนี้ยมาจากหมอมีคนการันตีแหละมีที่มาที่ไปของครีมอ่ะใช่หมอคือเขาเรียนมาเพื่อสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องมั่นใจแล้วเขาถึงทําออกมาไม่อย่างนั้นเขาเสียชื่อ แล้วคุณก็เสียชื่อด้วยเพราะสุขภาพดีเสื่อคุณถูกต้องแล้วประเด็นคือบางคนผลิตออกมาแล้วไม่กล้าใช้ก็ใช่ไงคือฉันอยากจะแค่แบบเน็กมันนี่อย่างเดียวว่าง่ายๆแต่อันนี้คือผลิตออกมาแล้วใช้เองด้วยและเห็นผลและถึงได้แบบเอ้ยให้ทุกคนใช้ดีกว่าเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รู้มุมมุมหนึ่งของณลนัทนบผลณลนั อยากจะบอกครับสิ่งหนึ่งรายการเราวันนี้บ้านอุตสาห์มาถึงบ้าน <c oughs> อยากจะให้คุณผ่านคนวิกฤตทั้งหมดไปให้ได้จริงจริงแล้วจริงแล้วก็อยากจะบอกคนว่าเฮ้ยคุณสวยตลอดเวลาจริงๆคุณสวยทั้งภายน,นอกภายในวันนี้ถ้าสมมติท่าผู้ชมที่มีปัญหาเราเชื่อว่าไม่มีใครหนีทุกได้หรอกถ้าตามดาราเงมีลมหายใจคุณอยากจะบอกพวกเขาว่ายังไงก็อยากจะบอกกับเขาว่าถ้าเกิดอยากจะหนีทุกนะคะสิ่งหนึ่งเลยก็เราหนีมันไม่พ้นหรอกแต่เราควรที่จะทําความเข้าใจกับทุก ว่ามันไม่มีอะไรอยู่กับเรานานจริงๆทุกกระสุกอะ่ะพอเวลาเรามีความสุขเราก็อยากให้มันอยู่านานๆมันก็อยู่พอๆกันแหละระยะเวลาแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันทั้งสองอย่างเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กันไปได้ก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดสั้นนะคะให้ชนกับมันทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ขอบคุณครับวันนี้บ้านเราได้นะ่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณฝนบุรณะ เราคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้มานานเหลือเกินครับท่านผู้ชมมะเราอยู่กันมานานนังเข้าวงการของแม่ทาเป็นสิป,ปีนะฮะอยากจะบอกวันนี้นังก็ยังอยู่อย่างนี้ <S <S 1> <S 1> นั่งอยู่ได้ด้วยธรรมะะนั่งอยู่ได้ด้วยความเข้าใจใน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 สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วท่านผู้ชมลองถามตัวเองสิฮะว่าเวลาเรามีทุกข์สุดๆเราจะทํายังไงกับมันจะหนีมันหรือจะไปต่อ วันนี้ขอบคุณน้ำฝนปุรณะมากๆครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญเราขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณค่ะเอาละครับวันนี้ขอปิดบ้านก่อนแล้วก,กันครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ มันพิเศษสุดๆเมื่อคุณซื้อดอ g รจิวจีไฟเอเซนตัวนี้ที่คุณน้ำฝนการันตีเรื่องของความสดชื่นและอย่างมอบความสมดุลให้ผิวเรียบเนียนคืนความกระชับยืดหยุ่นผิวขาวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยเสมือนผิวกำเนิดใหม่ซื้อ1ขวดจากราคา2590บาทลดเหลือ1890บาทเพียง100สายหรือจะซื้อสองขวดจากราคา5 1 8 0บาทลดเหลือ2990บาทแถมแปลงพรอเิงจากเกาหลีหมูลค่า1,500 500บาทเพียง50สายขทร021429944ย้ำนะคะว่าหมดแล้วหมดเลย